ทำไมแมวชอบกินปลา แมวเป็นสัตว์นักล่าโดยธรรมชาติ ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าตัวน้อยน่ารักในบ้านเรา อาหารโปรดของแมวจึงเป็นเนื้อสัตว์ แต่แมวก็ดูจะชอบปลาแบบออกหน้าออกตาเป็นพิเศษ มาดู ห้า เหตุผลว่าทำไมแมวชอบกินปลา หนึ่ง กลิ่นหอมเย้ายวน ปลามีกลิ่นหอมที่แมวชอบมาก กลิ่นนี้มาจากกรดอะมิโนและสารประกอบอื่นๆในเนื้อปลา ที่แมวสามารถรับรู้ได้ดีกว่ามนุษย์ สอง รสชาติอร่อย ปลามีรสชาติที่อร่อยสำหรับแมว เนื้อปลามีความนุ่มชุ่มฉ่ำและมีไขมันดี แมวชอบรสชาติเค็มของปลา สาม แหล่งโปรตีน ปลาเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีสำหรับแมว โปรตีนจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการซ่อมแซมเนื้อเยื่อของร่างกายแมว สี่ กรดอะมิโนทอรีน ปลาเป็นแหล่งทอรีน กรดอะมิโนที่จำเป็นสำหรับแมว ทอรีนมีบทบาทที่สำคัญต่อสุขภาพดวงตา หัวใจ และระบบประสาทของแมว ห้า ธรรมชาติการล่าสัตว์ แมวมีสัญชาตญาณนักล่าโดยธรรมชาติ ปลามีความเคลื่อนไหวและพฤติกรรมที่ดึงดูดสัญชาตญาณการล่าสัตว์ของแมว แต่แมวไม่ชอบกินปลาทุกตัว ควรเลือกปลาที่มีไขมันต่ำและปรุงสุกก่อนเสิร์ฟ หลีกเลี่ยงการให้อาหารปลาดิบแก่แมว และเลือกอาหารแมวสูตรปลาที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ในครั้งหน้าเพ็ทพาเพลินจะนำสาระความรู้อะไรมานำเสนอ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะ